ก็เบื้องต้นเราแสดงจุดยืนมาก่อนนั้นนี้แล้วว่าเราไม่เห็นด้วยกับการพักโทษกรณีของคุณทักษิณชินวัตรเนื่องจากว่า เขาไม่เคยได้รับโทษหรือว่าถูกอยู่ในเรือนจำเลยแม้แต่วันเดียวการมาวันนี้ก็เพื่อมาเฝ้าติดตามและแสดงออกเพื่อ
พี่นัทเชิญครับ
คัดค้าน นะครับเรายืนยันว่าเราคัดค้านการพักโทษคุณทักษิณชินวัตรไม่ได้มาขัดขวางอะไรทั้งสิ้นมาเป็นการแสดงแสดงออกของกลุ่มพี่น้องประชาชนเท่านั้นเพื่อให้สังคมได้เห็นว่ากรณีคุณทักษิณนั้นเป็นกรณีตัวอย่าง ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะครับเป็นคดีที่ได้รับโทษในการทุจริตคอร์รัปชันแต่ไม่เคยได้รับโทษเลยดังนั้นเนี่ยพี่น้องมาวันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนล่วงหน้าที่จะมาสังเกตการณ์ก่อนที่จะมีพี่น้องประชาชนมาสมทบอีกในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่ามีกระแสข่าวบอกว่าจะมีการปล่อยตัวคุณทักษิณชินวัตรในค่ำคืนนี้นะครับวันนี้ก็มีพี่น้องส่วนหนึ่งทั้งคปท.และสปปส.เข้ามาร่วมสังเกตการณ์ครับ
แต่ยังไง ก็ตามกระแสข่าวเมื่อเช้าคุณก็ออก เคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้าง
ก็ยังเคลื่อนไหว คัดค้านอยู่ดีนะครับถึงแม้จะมีการพักโทษ แต่เราก็ยังติดตามกรณีที่ เราเคยไปยื่นปปชไว้นะครับก็จะใช้เส้นทางในการตรวจสอบทางปปชต่อไป
เราเรามองไหมครับว่าการ การกลับบ้านทันทีหลังที่ได้รับการพักโทษอะเป็นกรณีที่นายทักษิณป่วยจริงหรือเปล่าเราสงสัย
สงสัยครับที่มาวันนี้ก็เพื่อตอบข้อสงสัย สิ่งที่คปท.ตั้งข้อสังเกตมาโดยตลอดก็คือว่าคุณทักษิณป่วยหนักขนาดไหนยังไง นะครับถ้ามีการปล่อยตัวแล้วคุณทักษิณเดินทางออกจากโรงพยาบาลมันก็จะสะท้อนว่าสิ่งที่คปท.พูดนั้นเป็นความจริงว่าเขาไม่ได้ป่วยหนัก นะครับไม่ได้มีการป่วยที่ต้องรักษาแบบ แบบใช้กรณีพิเศษหรือว่าใช้เครื่องมือพิเศษเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเขาเดินทางออกจากโรงพยาบาลตำรวจทันทีหลังจากได้รับการพักโทษสังคมก็จะเห็นว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับ
เราตั้งข้อสังเกตไหมคะว่าทำไมถึงจะต้องปล่อยตัวที่โรงพยาบาลไม่ไปปล่อยที่เรือนจำ
เรื่องนี้เราก็ตั้งข้อสังเกตอยู่เหมือนกันเพราะว่ากรณีปกติทั่วไปหลังจากที่มีการออกมารักษาตัวโดยทั่วไปก็จะมีการนำนำนักโทษไปที่ที่เรือนจำนะครับเพื่อไปทำ ไปทำเขาเรียกว่าธุรกรรมทางการปล่อยตัวอยู่ที่นั่นแต่กรณีแบบนี้ผมคิดว่าคุณทักษิณนอกเหนือจากการได้รับอภิสิทธิ์แล้วยังมีการเอื้ออำนวยเป็นกรณีพิเศษด้วยที่จะมีการปล่อยตัวออกจากโรงพยาบาลโดยไม่ไปที่เรือนจำเลย
จะมีการยกระดับเรื่องของการเรียกร้องกรณีคุณทักษิณเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็ยังคงเฝ้าติดตามตรวจสอบอยู่ยังไม่มีการยกระดับนะครับ
มองคดีการเอ่อมองเรื่องการอายัดตัวคดีหนึ่งหนึ่งสองคุณทักษิณว่ายังไงบ้างครับ
เรื่องนี้เราไปยื่นที่อัยการมาก่อนหน้านี้แล้วก็เฝ้าสังเกตอยู่ว่าจะมีการอายัดตัว คุณทักษิณชินวัตรเพื่อดำเนินการแบบนี้หรือไม่เพราะว่าเราท้วงติงไปว่าถ้าปล่อยเวลาเนิ่นนานไปอาจจะมีการแทรกแซงโดยอิทธิพลทางการเมืองนะครับเข้าไปแทรกแซงการทำงานของอัยการนะครับเรื่องนี้เราก็ไปแสดงความเห็นเพื่อยื่นให้กับอัยการไปแล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะไป ไปไปสอบถามที่กองทัพบกกรณีกองทัพบกเป็นเจ้าภาพในเรื่องนี้ เป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ ว่ากองทัพบกเองจะจะมีจุดยืนต่อเรื่องนี้กรณีนี้อย่างไร เพราะ กรณีที่คุณทักษิณโดนเป็นผู้ผู้ต้องหานั้นเกี่ยวพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์กองทัพบกถือว่าเป็นองค์กรที่ ที่ต้องปกป้องสถาบันนะครับกรณีหนึ่งสองนี้เจ้าภาพหลักในการยื่นเรื่องคือกองทัพบก กองทัพบกถ้าอัยการยืดเวลาจนมานำไปสู่การตั้งข้อสังเกตของสังคมกองทัพบกจะคิดยังไงเราก็จะไปไปไปสอบถามกองทัพบก
หลายฝ่ายออกมาบอกว่าทักษิณกลับมาครั้งนี้เพื่อที่จะมา ผู้ผู้ผู้ศักดิ์ศรีกับตัวเอง แต่ว่าไม่ให้มาลงการเมืองเราเชื่อไหมครับว่าไม่มีไม่มีการแทรกแซงทางการเมือง
กรณีคุณทักษิณแม้แต่อยู่ต่างประเทศยังมีการแทรกแซงทางการเมืองเลยนะ ยังมีนักการเมืองเดินทางไปหาอยู่ที่ต่างประเทศการบอกว่าจะมาถึงเมืองไทยแล้วจะไม่แทรกแซงการเมืองผมคิดว่าสังคมไทยมองออกว่าไม่มีไม่น่าเชื่อถือ นะครับเพราะว่าอิทธิพลของคุณทักษิณเชื่อได้ว่าหลังจากที่ได้รับการพักโทษไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าแล้ว นักการเมืองส่วนใหญ่จะเดินทางไปที่นั่น นะครับผมสะท้อนได้เห็นว่าคุณทักษิณยังมีอิทธิพลทางการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักการเมืองจากพรรคเพื่อไทย นะครับดังนั้นการที่บอกว่าจะไม่แทรกแซงการเมืองหรือเราเป็นปล่อยวางปล่อยมือทางการเมืองนั้นพวกเราไม่เชื่ออยู่แล้ว
มองว่ากรณีการกลับมาของคุณทักษิณเนี่ยจะนำไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหม่ไหมครับในแวดวงทางการเมือง
คือคุณทักษิณเป็นทั้งโอกาสและวิกฤต โอกาสแรกในการที่จะต้องรับโทษหากคุณทักษิณชินวัตรยอมรับโทษแม้แต่วันเดียว จะเป็นโอกาสในการสร้างความปรองดองของประเทศไทยเป็นอย่างมากแต่วันนี้คุณทักษิณได้ทำลายโอกาสนั้นแล้ว การที่คุณทักษิณเลือกไม่รับโทษโดยออกมารักษาตัวเท่ากับเป็นการตอกย้ำความแตกแยกในความเหลื่อมล้ำในกระบวนการยุติธรรม นะครับนี่จะเป็นชนวนเหตุของความแตกแยกรอบและรอบใหม่ นะครับเพราะว่าคุณทักษิณได้สร้างความเหลื่อมล้ำในระบบกระบวนการยุติธรรมไทย
เราทำกิจกรรมทั้งคืนเลยวันนี้เราอยู่ทั้งคืนเลย
ก็ก็คิดว่าอย่างนั้นจนกว่าจะมีพี่น้องมาสมทบในช่วงเช้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ